Hello everyone, welcome back on the Chef's Food Tour. วันนี้นะครับเราอยู่ Red Nike Hand Roll and Steak Bar นะครับวันนี้เราจะมาชิมเมนูใหม่ของ Red Nike นะครับแล้วก็จะมา Deep Talk กับ Chef Off นะครับที่ประวัติของเขาจริงๆแล้วน่าสนใจมากนะครับเรามาดูกันนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้าน Chef and Owner นะครับที่ Red Nike and Steak Bar ซึ่งวันนี้จะมีเมนูใหม่นะครับที่เป็น roll นะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นนิกิริ
อ๋อ งั้นเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น Red Nike Hand Roll and Steak Bar
<laughs> Red Nike Hand Roll and Steak Bar มาชิมเมนูใหม่นะครับ แต่วันนี้นอกจากชิมอาหารเราอยาก talk กับเชฟออฟด้วยนะครับ จริงๆเราไม่เคยนั่งแล้วก็คุยกับเชฟออฟจริงจังเรื่องประวัติของเชฟออฟนะ เพราะว่าจริงๆประวัติของเชฟออฟค่อนข้างแบบ colorful นะไปหลายประเทศแล้วแบบเกือบทั่วโลกแล้ว อย่างนี้ดีกว่าเราเริ่มกินอันนี้ก่อนได้ไหมหิวหิวหิว
กินกินกินอะไร
อันนี้เอ็งกาวะนะครับ ก็ขอกิน แล้วก็เชฟออฟรู้ว่าตัวเองชอบทำอาหารตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่เด็กๆจำได้ว่ากลับมาที่บ้านแล้วที่บ้านไม่มีใครอยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรกินนะโคตรหิว
อันนี้ที่บ้านก็คือในเมืองไทยใช่ไหมครับ
ที่เมืองไทยตอนนั้นยังอยู่เมืองไทยตอนนั้นอยู่ประมาณม.2กลับถึงบ้านไม่มีอะไรกินเลย
อืม
แล้วแม่ไม่อยู่ ก็เลยเปิดตู้เย็นเจอเนื้อสับมะเขือเทศหอมใหญ่เนื้อสับมะเขือเทศหอมใหญ่มาผัด แล้วก็ ภาพมันเห็นในหัวว่า อันนี้เราเคยกินเป็นพาสต้าทรงลักษณะอย่างเงี้ยแต่น้ำมันแดงๆก็แบบเอา
อืม
ketchup มาใส่เอาแม็กกี้ใส่หน่อย
อืม
แล้วก็ชิมให้อร่อย เชื่อไหมว่าทำอันนั้นกินอยู่เป็นอาทิตย์ทำอันเดียวอย่างเดียว
ทำซ้ำๆ
พอแม่งอร่อยทำกินมาแล้วแม่งอร่อย
ใช่ไหมครับ ครับ
วันที่สองเพิ่มไข่คนข้างบนวันที่สามเพิ่มไข่ดาวเฮ้ยอร่อยแม่งอร่อยกินอย่างนั้นเป็นอาทิตย์เลยจนของที่เราซื้อมาเตรียมทำอย่างอื่นเอาลูกก็มาทำอย่างอื่นกินซะหมดแล้วก็เลยบอกเออทำอาหารกินก็ไม่ได้ยาก
อืม
ในวันนั้นนะครับผมก็เลยนั่นคืออาหารจานแรกที่ทำจบเมืองไทยแค่ม .3 แล้วก็โดนส่งไปอยู่ที่อเมริกา
อืม มสาม โดนส่งคนเดียวเหรอครับ
โดนส่งไปคนเดียว
อ๋อเหรอทำไมเพราะอะไร
ตรงที่อเมริกา อาจจะเกเรบ้างอาจจะเกเรบ้างแล้วก็
อืม
ไม่ได้ใส่ใจในการเรียนบ้างเพราะฉะนั้นถ้าโดนส่งไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวแล้วเนี่ยน่าจะมีโฟกัสมากกว่านั่นคือพ่อแม่เราคิดอย่างนั้น
แล้วมีโฟกัสมากกว่าจริงไหม
ดีมีโฟกัสมากกว่าอยู่แล้วไปถึงปุ๊บไม่งั้นเราคุยกับใครไม่ได้เลยอะ
อ่า
ฝรั่งเดินมาถาม how do you do ยังไม่รู้จะตอบยังไง
อ่าดู good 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 very very good very good I'm fine I'm fine thank you
How do you do ลูกค้า เดินมา ลูกค้าเดินฝรั่งเดินมาลูกคำแรกที่ถามเอ้ how do you do I don't know
<laughs>
I don't know ถ้าเราเป็นคนไม่กล้าเราจะพูดไม่ได้แต่ถ้าเราเป็นคนกล้าพูด
เออ เออ กล้าพูดใช่ใช่ใช่ก็มันไอพูดภาษาไทยก็เหมือนกันแหละ
กล้าพูดถ้าเรากล้าพูดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
กล้าพลาด
แล้วเราไม่ต้องไปอายว่าเราพูดผิดเราสำเนียงไม่ได้หรือไม่ต้องไปอายเพราะว่าเรา
ครับ อืม
learning
อืม
เราอยู่ใน section ของ learning เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ให้โอกาส
ครับ
ช่างแม่ง
ครับ
แต่มีอีกหลายหลายคนที่ให้โอกาสเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายที่สุดคือดูทีวี ดูหนัง ฟังเพลง ดูหนัง อ่านเนื้อ อ่านเนื้อเพลง อ่านเนื้อเพลงร้องตาม
ใช่
แต่หลักๆก็คือทีวีนะ
อืม
ทีวีนี่ให้เราเรียนรู้ภาษาเรียนรู้สำเนียงเรียนรู้การพูดการจาของเขาได้
เพราะว่าถ้าดูทีวีจะเป็น conversational
ใช่ conversation
ก็คือเราจะเห็นคนอื่นแบบสองคนสามคนเองคุยกัน
ใช่
อันนี้คำที่ 2 ก็คือ spicy salmon นะครับ ด้านบนก็คือมันจะมีเผ็ดๆนิดหน่อยจากซอสที่แบบทำ homemade นะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีchicharrón
หนังไก่ทอด
หนังไก่ทอดทอดใช่ spicy แต่มีอันนี้ตัดด้วยนะครับมีแบบ
ไม่ spicy แบบที่อยู่กินได้
กินที่กินได้
ไม่ได้
ไม่เผ็ด
มันแบบ spicy สำหรับญี่ปุ่น
ใช่ใช่
อร่อยไหมอันนี้ชอบไหม
อ่า
เต็ม10ให้เท่าไหร่คำนี้
จริงๆอ่ะ เราชอบอะไรรู้ไหม
ชอบอะไร
ที่เราชอบมากสำหรับเมนูนี้เราชอบข้าวปรุงแบบพอดีเลย
ก็ข้าวอร่อยนะ
อืม
เออข้าวอร่อยไม่ใช่ข้าวเปล่าอันนี้ข้าว Sushi
เออเออข้าว Sushi ก็จะสองหัว
ใช่ข้าว Sushi ที่ปรุงรสชาติแล้วก็มันไม่ได้เปรี้ยวเกินไปแล้วไม่ได้หวานเกินไป
ปรุงรสชาติแล้ว
บางที่อ่ะเขาทำแบบหวานๆเนาะ
แล้วอันนี้ไม่เหมือนข้าว Sushi ทั่วไปเหรอ
จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็น
เหมือนแต่แค่พอดี
ถ้าเราพูดถึง
อุ้ย
นิกิริก็คือญี่ปุ่นแท้ๆก็จะเป็นนิกิรินิกิริก็จะคำเล็กๆ อันนี้มันจะเป็นสองเท่าของนิกิริ
สองคำใช่ไหม
อ่า สองอ่า two bite size
ใช่
ชูไบไซส์โอ
ประมาณนั้น
ใช่
เค
แล้วก็มีสาหร่ายที่ห่อที่กรอบๆนะ
แต่สลัดมันวางทิ้งไว้ไม่ได้ไง
อืม
ต้องรีบกินอยากให้กินอันนี้เดี๋ยวไม่กัน
ได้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 โอเค
ว่า
ดูอันนี้แบบ attractive มาก อันนี้เป็นเนื้อแบบไหนครับ
อันนี้เป็นเนื้อวากิวโรอยู่ข้างในเป็นข้างใน inside the tuna tartar ข้างบนจะเป็นวากิว wrap
อ๋ อ ข้างในก็คือเป็นทูน่าทาท่าแล้วข้างนอกจะเป็นวากิว
อย่าง
wrap
แล้วก็เขียวๆพวกนี้ก็จะเป็นวาซาบิดอง
นะวาซาบิดอง
ไอ้ที่เราผมบอกผมไม่มีวาซาบิให้แต่มันจะเป็นวาซาบิดองแต่ไม่ต้องใส่
อ่า
soy sauce เพราะทุกอย่างปรุงให้เรียบร้อยแล้ว
ปรุงให้เรียบร้อยแล้ว
หรอถ้าขอ soy sauce ไม่โกรธเหรอโกรธไหม
ไม่โกรธก็ญี่ปุ่นก็ต้องมีแต่คือกูไม่มีให้เฉย
อ่าใช่ อันนี้จะบอกว่าสไตล์แบบนี้นะ น่าจะ popular ที่อเมริกา เป็นสไตล์แบบอเมริกา ซึ่งเราดูเชฟออฟตั้งแต่เขาแข่ง The Next Iron Chef Season 1 Season 1จะเป็น case study ของเรา ที่เราจะไปแข่ง Season 2 เราก็ต้องไปศึกษาเรื่อง season ที่แล้ว
อ่า
แล้วเราเห็นว่าเชฟออฟก็คือทำได้ทุกอย่างนะ มันเป็นสไตล์ที่แบบเขาเรียกว่า borderless ตอนนี้คนชอบใช้ borderless เราไม่อยากใช้เรา แต่ก็คือเป็นแบบมัน
global
global มันไม่ได้จำกัดกับประเทศ หรือว่าประเภทอาหารที่เป็นเราถนัด Sushi อย่างเดียวเราเป็นเชฟโอมากาเสะหรือว่าเราถนัดกับข้าวอย่างเดียวเราถนัดกับพิซซ่าอย่างเดียวพาสต้าอย่างเดียว
อิตาเลียนอย่างเดียว
ก็คือของเชฟออฟเขาทำได้แบบหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เชฟออฟมีมันตั้งแต่นั้นนะเรารู้ว่าแบบประสบการณ์ที่เชฟออฟมีมันไม่ธรรมดา
แล้วก่อนที่เขาจะมาเป็นเชฟแบบนี้อยู่รู้ไหมว่าเขาไม่ได้เรียนเชฟมาก่อนนะ
ไม่รู้โอเค
อยู่ เรียนอะไรมา
เรียนตัวแรกคือ Marine Biology Bachelor Degree จบ
Bachelor degree ก็คือหน้ามหาลัย
ใช่
ก็เรียนเป็น marine biologist แล้วมาต่อเชฟ เมื่อไหร่ตัดสินใจว่าจะเข้าไปเรียนเชฟ
เป็นเชฟอยากเรียนสายอาชีพพูดกับแม่ว่าอยากเปิดร้านอาหารเปิดร้านอาหารอยู่ต้องเรียน
เออ
อย่าเปิดแล้วรู้งูปลาอย่างคนสมัยก่อนไม่ได้
อืมอืมอ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำได้ เราต้องไปเรียนรู้โอ้ยตอนนั้นย้ายมาอยู่ที่ซานดิเอโกแล้วตัดสินใจขึ้นไปเรียนที่นาป้า
อืมแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียตอนนั้นแต่ตอนนั้นผมอยู่แคลิฟอร์เนียผมอยู่ Southern ผมอยู่ซานดิเอโกไงจะไปเรียนที่นาป้าอยากจะไปเรียนรู้ว่า
อืม ครับ ครับ อืม
อ่ะเคยไปนาป้ามาสองสามครั้งละ
อืม
ในวันนั้น
ไปดูไวน์ vineyard อย่างนี้หรือว่าอืม
ไป vineyard ไป เที่ยวพาคุณแม่ไปเที่ยวแม่ไปดูสถานที่นู่นนี่นั่นเป็นไงว่าเมืองที่เขาพูดนาป้าบาเล่เป็นยังไงพอไปดูปุ๊บเราไปเจอโรงเรียนเราไปเจอโรงเรียนปุ๊บเราก็ศึกษาเรื่องเรียนนี้ก็เลยคิดว่าเราอยากจะไปเรียนโรงเรียนนี้
ครับ ครับ อืม
ก็เลยได้ไปเรียนโรงเรียนนี้
อืม
จะบอกให้ฟังด้วยซ้ำว่าช่วงเทอมแรกๆเนี่ยเรียนหลายอย่างเกี่ยวกับสิงคโปร์เยอะมากเลย
เคยเห็นว่าเชฟออฟชอบทำพวกชาก๋วยเตี๋ยวอันนี้เคยทำพวกนั้นด้วย
ใช่
ใช่ไหม
จะบอกให้ว่า Hainanese chicken ทำจนรู้ว่าไม่ต้องไปนั่งดูเวลา
เออ
ทุกอย่าง
ดูไซส์ของไก่รู้แล้วอ่า
ดู ได้ ต้มกี่นาทีกี่เปอร์เซ็นต์ช็อกน้ำเย็นช็อกน้ำแข็งกี่นานเท่าไหร่
อืม อืม อืมอืม
ทำซอสยังไง ซอสต้องใช้น้ำมันประเภทไหน
อืม
ตอนที่ I ย้ายไปอยู่ ตอนที่ I ไปเปิด business ที่ฟิลิปปินส์
อืม
I ทำ cooking show ในรายการทีวี cooking show แรกที่ฟิลิปปินส์ National Television
อืม
ในที่ฟิลิปปินส์อาหารจานแรกคือ Singaporean chili crab
Chili crab <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่เมืองไทยปีที่7เนาะตอนนี้อันนี้เป็น
ก็เท่ากัน
7 ปีแล้วใช่ซึ่งเรารู้สึกว่า
เท่ากัน
จริงๆเด็กๆสมัยนี้เนาะที่อยากเป็นเชฟอย่างนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบการสร้าง identity ของเชฟมันต้องสร้างยังไง
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าแบบมันสร้างแบบที่เราเลือก
อืม
แล้วเรามาทำตาม
อืม
เหมือนคล้ายๆแบบคนมีไอดอลที่เป็นฮิปฮอป
อืม
แต่เราแรปไม่เป็นเราไม่มี story ของตัวเองที่เราจะ ทำเนื้อเพลงของแรปได้แต่เราก็จะแบบ copy ก๊อปแท้ๆก็คือแบบปุ๊บปุ๊บแต่สุดท้ายเราก็ไม่ work
นี่เหรอ
แล้วสุดท้ายแล้วคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นทำได้เราทำไม่ได้
อืมเฮ้ยสุดยอด
ก็ ใช่ก็เป็นเรื่องนี้แหละ
ใช่
ก็เหมือนคนจะบอกว่ามันอยากเป็นเชฟออฟเออเดี๋ยวก็
เอาไว้หนวดไว้เขา
เอาแบบเออกินให้แบบตัวใหญ่ๆหน่อย <laughs> ให้ หนวดออกมาเยอะๆหน่อยเออแล้วแบบ คำเงี้ยฮ่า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 อย่างงี้เออก็ได้แล้ว แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำอาหารแบบหลายๆสไตล์แบบไปดู YouTube อย่างงี้แต่คนอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเชฟออฟจริงๆแล้วอ่ะผ่านมาเยอะมากแค่ไหนอ่า
ยี่เกิน25 ปี
เอออืม
การที่เรียนรู้ได้ เราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ครับ
สำคัญที่สุดเลย คือพอมีโอกาสแล้ว ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้
อืม
และ you ไม่ยอมเปิดโอกาส you ให้เขาให้โอกาสที่เขามาให้
ใช่ใช่เออ
you
อืม
เราไม่เคยรู้เลยนะว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสที่วิเศษที่สุดก็ได้
อืม
ให้โอกาสเรียน2 ปี
อืม
จบ 2004 เปิดร้านอาหารร้านแรกชื่อว่าร้านกาแฟเย็น
คาเฟอีน
KAFEYEN
ก็คือคาเฟ่
ครับคาเฟ่เย็น
คาเฟ่แล้วก็เย็น
no ก็เหมือนกับ
แคเฟอีน
cool place
cool place อ๋อเย็นเย็นอ่าโอเค cool คาเฟ่
cool cafe yeah cool cafe อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ต้องบอก identity ว่าร้านไทยพอเดินเข้ามามันไม่ได้ว่าคุณจะเจอแต่ อาหารไทย
อ่าฮะ
คุณเจออาหารสิงคโปร์คุณเจออาหารฟิลิปปินส์คุณเจออาหาร
อ่าฮะ ฟิลิปปินส์
เกาหลี เวียดนาม คือในร้านนั้นเป็นร้านที่ขายอาหารที่อยู่ล้อมรอบ Pacific Rim ของฝั่งบ้านเรา
อ่า Pacific Rim
ไม่ต้องเลยไปถึงไม่ต้องเลยฝั่งเอาแค่ฝั่งนี้อย่างเดียว
ครับ
ก็จะได้เกือบทุกประเทศที่เราจะทำดึงออกมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อ่าฮะ
เราก็ได้เมนูหนึ่งเล่มในวันนั้นเนี่ยอาหารที่เป็นแปซิฟิกเป็นอะไรที่คนยังไม่เห็นคนยังไม่รู้จัก
อ่าใช่
แล้วพอคนไม่รู้จักปุ๊บมันก็จะรู้จักแต่อาหารไทย
2004 ใช่ใช่ใช่
อาหารจีนอาหารเวียดนาม
อืมอืม
อืม
อาหารเวียดนามเราก็เข้าร้านเวียดนามก็จะเจอแต่เฝอ
อืม
อืม
แต่กูอยากเข้าไปร้านอาหารจีนแล้วกูอยากกินหมูสะเต๊ะด้วยคนมาอยากให้เขามีวาไรตี้เกี่ยวเรื่องอาหารให้มากขึ้นนอกจากจะเจออะไรที่คนไทยนั้นขายอยู่แล้วหรืออะไรที่อาหารประจำประเทศนั้นขายอยู่แล้วคอนเซ็ปต์ร้านนี้ตั้งมาตั้งแต่ชื่อคาเฟ่เย็น
อืม อืม อืมอืม
Cool Place by the Beach นะนี่อยู่ติดนี่อยู่ห่างจากทะเล50 เมตร
อ่า
หนึ่งเสา ไฟฟ้า by the beach
by the beach พูดถึงซีฟู้ดอันนี้ก็คืออูนินะครับ King of the Sea อ่ะถ้าเราพูดถึงซีฟู้ดแบบเรากินร้านโอมากาเสะเรากินอะไรก็คือแบบอูนิ
yeah
ต้องมีอุนิ
มันจะเป็นสิ่งที่เป็น flavor ใช้ปริมาณน้อยที่สุด แต่สามารถ deliver flavor เยอะที่สุดนะครับ มันไม่ได้มีแค่อูนิอย่างเดียวนะครับด้านในก็คือเป็น
โชว์หน่อย
beef tartare ที่เป็นวากิว A4 จะเป็นคล้ายๆ surf and turf นะครับ ที่มีอูนิก็คือเป็นของทะเล แล้วก็จะมี
มีเนื้อ
เนื้อที่เป็นของดินก็คือ land อ่ะ แล้วอันนี้เป็นอูนิบาฟุนอูนิจากฮอกไกโดนะครับ
บาฟุนด้วยแล้วข้างๆก็มีหมูต่างหากอีกด้วย
ใช่ อร่อยอร่อยอร่อยมากอันนี้ มี texture ของเนื้อ แล้วก็อูนิมันจะแบบ creamy ละลายเนาะ แล้วตอนนี้ในเมืองไทยก็คือนอกจากที่เป็นเชฟกระทะเหล็กที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็ยังมีกี่ธุรกิจอยู่ที่เมืองไทยครับ
ตอนนี้มีอยู่กี่ร้านอาหารที่ดูแลอยู่ร้านแรกคือร้านนี้
อือฮึ อืม ครับ Renegade
ร้าน Red Nike Hand Roll Steak Bar
Hand Roll and Steak Bar
ยาว
<laughs> เยอะมาก
ยาวทำไม
ก็อีกร้านนึงก็จะเป็นร้าน Beastie
วิสตี้วิสตี้ก็คือ Steak House
Steak House
อ่า
อีกร้านหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดชื่อร้านว่ามีรักนครนายก
มีรัก
เป็นแนวอาหารอะไรคะ
นครนายกนครนายกก็เคยอีสานใช่ไหม
มีเฮ้ย
ไม่ใช่
นครอ้อนอ้อไม่ใช่นครนายกนครนายกอยู่ตรงนี้อ๋อ
ชื่อติดกรุงเทพนี่ ที่เมียมึงไปบ่อยอ่ะ ที่น้องมะนาวไป
เออพีคตรงนี้แต่ว่า
เออจริงจริงจริงเออนครนายกกันนั่นเออโอเค
เออ
คราวหน้าอยู่ต้องไปเดี๋ยวชวนไปร้านนู้นด้วย
ได้ครับ
มีรัก
ร้านนู้นชื่อร้านมีรัก
เป็นอาหารสไตล์
มีรัก
มีรัก
มีรักก็คือ have love am loved
มันไม่ได้เป็นภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยก็มีรักเป็นภาษาไทยนะ
แยก
อ่าโอเค
แต่จริงเป็นภาษามี Turkish กับ Serbian นะครับผมเซอร์เบียนมีความหมายหลายอย่างแต่ความหมายที่แท้จริงก็คือนกยูงเป็นร้านในสไตล์ชนบท
Serbian ชนบทแปลว่าอะไร
เป็น rustic and rural
rustic and rural แต่เป็น
อ่า
yeah rustic
อาหารไทยไหมครับ
อาหารไทยนครนายก
ไทยนครนายก
แล้วก็เป็นอาหารคือเป็นอาหาร Asian ผสมนั่นแหละครับผมแต่หลักๆก็จะเป็นปลาไหลต้มเป็ดมีเป็นความเป็นอาหารไทยคือเราเขาเรียกว่าอะไรคืออย่าลืมนะว่าที่นครนายกมันเป็น
ครับ
hidden gem
อือฮะ
มีอาหารหลายอย่างที่เรายังไม่เคยรู้เลยพอเริ่มรู้เริ่ม study ปุ๊บเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศจังหวัดนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้ก็เลยจะทำบ้านหนึ่งหลังให้เป็นร้านอาหาร
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็ทำขึ้นมามีตกแต่งสวนเป็นบ้านเป็นร้านอาหารในสไตล์แบบ
อืม
cozy เป็นเหมือนเป็น homey
อืม
แล้วก็คุณได้เจอเชฟออฟ
อืม
แน่นอนแล้วเชฟออฟจะเข้าทุก
อ่า
weekend
ทุก weekend
ประมาณนั้น
แล้วก็ร้านที่สี่ครับ
ร้านที่ 4 ก็ตอนนี้อยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ บนปั๊มบางจาก ถ้าใครอยากจะลองดูอาหารของชาวอุดรเทเนียนนะครับผมเป็นของอาหารของคนอุดรไม่ได้เป็นอาหารอีสานซะทีเดียว
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นอาหารอีสาน
อุดรธานีมีอยู่ในอีสานไม่ใช่เหรอ
ใช่คืออาหารที่ผมทำร้านนี้ชื่อร้านว่ามาดามพาเทเวเป็นร้านที่ได้มิชลินอยู่
ใช่ อุดร
ที่อุดรด้วย
อ่า
แล้วก็เอาแฟรนไชส์ลงมาขายอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีทั้งหมด 5 สัญชาติ
เออ
ที่อยู่ในร้านนี้เป็นสัญชาติของคนอุดรเทเนียน อาหารของคนอุดรเทเนียน ไทย จีน เวียดนาม ฝรั่งเศส แล้วก็ลาวก็ในนี้ก็จะมีเฝออุดร
ที่อุดร
ครับ
มีแบบบั๋นหมี
บะหมี่ใช่
่ ในสไตล์เวียดนามมี
ครับครับ
beef bowl แบบ broken rice อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เป็นมิชลินไกด์จากอุดร
ในสี่ร้านถ้าเกิดว่าอยากมาแบบ casual dining แล้วง่ายๆแล้วก็เจอเชฟออฟด้วยก็คือ
ร้านนี้ครับผม Red Nikkei Hand Roll Steak Bar ครับเจอผมได้
Hand Roll and Steak Bar จริงๆ
แน่นอน
อาหารที่นี่ก็คือแบบเราเรียกว่าเป็นแบบอาหาร South American ที่ได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นก็เช่นเหมือนที่เป็น roll hand roll อย่างนี้เออ
อ่าโอเค
ซาบิเช่แทนที่จะเป็นปลาดิบก็เป็นซาบิเช่แทน
ครับ พี่ออฟฝากร้านไหมครับ
ได้ครับน้องขอบคุณมากเลยครับฝากร้านสุดยอด ครับผมตอนนี้เลดนิเกะนะครับผมสเต็กเลดนิเกะ
เออนี่แก
Hand Roll Steak Bar ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมอยากให้ทุกคนที่ได้รับดูคลิปนี้ได้ลองมาทานกันดูนะครับผมโปรโมชั่นตอนนี้ซื้อ2 roll แถม1 roll นะครับผมคุณจ่ายที่แพงผมจะจ่ายที่ถูกให้คุณเองนะครับผมเพราะฉะนั้นซื้อ2 roll แถมฟรี1 roll นะครับผม whatever whichever ที่ถูกกว่าผมจ่ายให้แล้วที่แพงคุณจ่ายเอง
โอเค
โปรโมชั่นที่จริงใจ
โปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมซื้อ2แถม1มีไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะบอกหยุดเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้บอกหยุดมาเถอะครับ
ว้าว
เอ อจริงๆผมมี เรื่องหนึ่งที่จะขอได้ไหมครับ
ฮะ
หลังจากที่กินโรลอร่อยๆแล้วอ่ะอยากลองแบบฝึกงานที่นี่ได้ไหมครับ
ได้สิครับอีน็อก
อยากทำคอนเทนต์ใหม่ของ Chef Food Tour
แต่อีน็อกคิด ดีแล้วเหรอครับผม
จริงๆจริงๆเราเห็นนะเราดู Hell's Kitchen ด้วย
โอเค
บางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองดูอะ
อยากว่างนะอยาก
โอเค น้องๆครับวันนี้เชฟอินน็อกอยากจะขอเข้าไปเป็น trainee ในร้านในครัวด้วยได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ เชิญครับผม
เออ
นี่คือเชฟแมวครับผมเชฟแมวจะเป็นคน run ร้านนี้ทั้งร้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอินน็อก
โอเคโอเคครับครับครับ
you ต้องเข้าไปอยู่กับเชฟแมว
ได้ครับ
นะครับผม
โอเค
you be his
slave
slave
slave ได้ สัปดาห์หน้านะครับ ผมจะเข้าครัวของ Red Nike Hand Roll and Steak Bar ฝึกงานนะครับ อันนี้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของ A Chef's Food Tour เลยนะครับ และวันนี้ต้องขอบคุณเชฟออฟนะครับขอบคุณมากครับที่วันนี้ให้
ขอบคุณมากครับผมเชฟอินน็อก
กิน hand roll ที่อร่อยๆ แล้วก็เขาอาทิตย์หน้าจะให้เข้าไปครัว ขโมยสูตร แล้วก็ฝึกงานกับเชฟออฟโอเคครับ
ได้ทุกอย่างครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับทุกคนครับผมขอบคุณมากครับ
อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ subscribe แล้วเจอกันคราวหน้าใน Chef's Food Tour นะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ค่ะ